ครับสวัสดีครับทุกคนที่เข้ารับชมในช่อง O'NM TV นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะ map อะไรเอ่ยหนุ่ม
แมปดอกครับ
แมปดอ
ๆนะฮะ map ดอย
ดอกครับพี่
เห็นปะล่ะผมมี ผู้ร่วมชะตากรรมแล้ว ป่ะทุกคนพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วไป
ไม่รอช้าไปกันเลย
ว่าแต่ว่า map นี้มันคือ map อะไรเอ่ยพ่อหนุ่มสุดหล่อทั้งสองคน
ไอ
อะไรนะครับ
map นี้มันเป็น map แบบไหนอธิบายหน่อย
เปิดประตูเจอผีวิ่งหนีตาย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
อ้าวแค่นั้นนะดิ
ครับ
แล้วเราจะเล่นทำไมอ่ะ
ไม่รู้ครับไปถึงเส้นชัยแล้วก็ตาย
อ้าว
มีเป็นแบบเป็นร้อยร้อยด่าน
ผม ให้น้องๆแบกนะครับทุกคน
ให้เราไปพิชิต
ให้น้องๆแบก ประตูเลยครับพี่หนุ่ย
เฮ้ย ไฟมันดับดับติดติด
ไม่มีอะไร
เฮ้ยพี่มาเลยมาเลยอะไรนี่
อะไรเนาะ เขาเรียกดูว่าเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ภาพวาด
ไม่รู้อ่ะมันเป็นอะไรเห็น
ภาพวาด ไปเหอะไปไปเหอะไปได้สาระ
ไร้สาระมากเลยครับ
ไม่มีสาระเลย
เกมนี้เล่นเพื่อความบันเทิงนะพี่
ไม่พี่หมายถึงไอ้ตุ้ยนุ้ยเนี่ยไม่มีสาระเลย
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
แบบเจ๊
เดี๋ยวเราต้องไปหาเกมใหม่ๆมาเล่นกันแล้วทุกคน ไอ้จอร์ดนำเลยจอร์ดพี่กลัว
ครับ ผมเจอช็อกโกแลตมิสเตอร์บีท
ไหนอ่ะไม่กินอ่ะ
นี่ไม่กินครับเดี๋ยวตุยครับ
กินอะไรไม่ได้เลยอ่ะในเกมเนี้ย กลัวตายมาก
กินได้บางอันครับ
ไหนอ่ะพวกคุณหาอะไรกันอ่ะ
โอ้โหตุยนุ้ยออกหมดเลย
มันเป็นปกติอยู่แล้ว ไม่แบ่งให้ใครไม่เหลือให้ใครนี่คือตุ้ยนุ้ย
ตามมานี่ผมมี ไม้ขีด ไอ้ย่า ใครเอาตังค์นี่
หมดแล้วเหรอ ไหนอ่ะ ไปไงอ่ะ
ไอ้ตุ้ยนุ้ยทำไมมันมืดจังวะ
ไม่รู้ผมเปิดมาขีดแล้วนี่
อ่ะทุกคนผมหลงอ่ะ
เอานี่นี่นี่ ทางนี้ทางนี้พี่ทางนี้มานี่มานี่ เดี๋ยวให้ไอ้จอร์ดไปรับ เฮ้ย
ข้างหลังพี่ข้างหลัง
อะไรอ่ะ
ไอ้ตัวอะไรก็ไม่รู้
ปล่อยมันเถอะอย่าไปยุ่งกับมันเลย <laughs> คนถ้าทุกคนเห็นผมที่แบบเงียบๆนะไม่ต้องตกใจนะ กูกลัว
อีตอแหล
อ๋อ
โอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าวจอร์ดมากันเลย
แต่สุดหล่อไอ้เหี้ยผี
ตายยกแก๊ง
อีเล
เอาไหมเอาไหมพี่เอาไหมเอาไหม
เป็นบ้าอะไรอ่ะ
พี่กดเอาไหมอะ
เกินไป
ผมเปิดกินช็อกโกแลตมิสเตอร์บีสแล้วผมก็เป็นลมชักตาย
และประเด็นคือกูโดนผีหลอกส่งคนจอดไอ้ตุ้ยนุ้ย มึงนี่ตัวปัญหาว่ะ ไอ้ตัวปัญหาไอ้เหี้ยโอเคทุกคน
เลยพี่กดเลยพี่
ผมกินช็อกโกแลตนี่
กดเลยพี่
โอเคทุกคน
กด
เดี๋ยวเราไว้
คลั่ง
เกมหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะชนะหรือเปล่าสำหรับเกมนี้บ๊ายบายก่อนยากมากนะครับ เด็กเอาตรงๆไว้เจอกันครับทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆกดไลค์กด Subscribe ด้วยพวกหน้าเหี้ยทั้งหลายไว้เจอกัน